นี่คือสรุปสั้นๆ เรื่องฟีเจอร์ AI ใหม่ของ Tinder ที่ชื่อ Chemistry ครับ คือ Tinder แอปหาคู่เนี่ย ตอนนี้เขากำลังเจอปัญหาหน่อยครับ คนที่ยอมจ่ายเงินใช้แอปมันน้อยลงเรื่อยๆเลย รายได้ก็ลดตามไปด้วย อ่ะ ทีนี้เขาเลยเปิดตัว AI ใหม่ ชื่อว่า Chemistry หวังว่าจะช่วยแก้เกมนี้ได้ ตอนนี้เริ่มลองใช้กันแล้วที่นิวซีแลนด์กับออสเตรเลีย อ่ะ มาดูกันครับ มีประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกเลย เจ้า Chemistry เนี่ยมันทำงานยังไง คือ AI จะเรียนรู้เราผ่านคำถามสนุกๆครับ แล้วถ้าเราโอเคนะ มันก็จะขอดูรูปในอัลบั้มมือถือเราด้วย เพื่อให้เข้าใจว่า เออ เราเป็นคนแบบไหน ชอบอะไร ชอบเที่ยวป่าปีนเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ สุดท้าย AI ก็จะแนะนำคนที่ดูเข้ากันได้ดีจริง ๆ มาให้ แค่วันละไม่กี่คนไม่ต้องเจอโปรไฟล์เยอะๆ เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เขาก็หวังว่าจะช่วยคนเลือกปัดจนเหนื่อยนะครับ อย่างที่ 2 ถ้ามองภาพรวมเรื่อง AI ของ Tinder นะครับ จริง ๆ Chemistry เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ที่ Match Group บริษัทแม่ของ Tinder เขาเอา AI มาใช้เยอะขึ้น เพื่อให้คนกลับมาเล่นแอปกันมากขึ้นนั่นแหละครับ คือ Tinder เองก็ใช้ AI อยู่แล้วนะ อย่างเช่น ช่วยเราเลือกว่ารูปโปรไฟล์รูปไหนดีสุด หรือคอยเตือนก่อนเราจะส่งข้อความที่อาจจะดูไม่ค่อยโอเค แบบมีถามขึ้นมาว่าแน่ใจนะ อะไรประมาณนั้น สุดท้ายครับก็มีเรื่องที่ต้องคิดเหมือนกัน คือเรื่องความเป็นส่วนตัวกับต้นทุนเนี่ยแหละ การให้ AI เข้ามาดูรูปส่วนตัวในมือถือเราเนี่ย ถึงแม้เราจะต้องกดอนุญาตเองแล้วก็เลือกได้ว่าจะให้ดูไหม แต่มันก็อดสงสัยไม่ได้เนาะว่าข้อมูลที่เราให้ไปมันคุ้มหรือเปล่า แต่ Tinder เขาก็ย้ำนะว่าเราควบคุมได้เต็มที่ แล้วการพัฒนา AI แบบนี้มันก็ใช้เงินเยอะทำให้ Tinder ต้องปรับเป้ารายได้ในไตรมาส 4 ลงด้วยครับ สรุปก็คือ Tinder เขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับ ใช้ AI อย่าง Chemistry มาแก้ปัญหาคนใช้น้อยลง แล้วก็หวังจะสร้างคู่แมทช์ที่ดีมีความหมายมากขึ้น แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องแลกมากับเรื่องความเป็นส่วนตัวที่คนกังวล แล้วก็ผลกระทบเรื่องเงินเงินทองทองด้วย